ชุดจ่ายไฟไม่รอดแน่นอนครับผมดูจากสภาพการแล้ว นี่นะครับ หลังปิ้นนะครับมีรอยไหม้นะครับจุดนี้นะครับผม ฝั่งนี้ไปทั้งแถบนะครับผมฝั่งนี้แต่ไม่รู้ จะรอดหรือเปล่านะครับฝั่งนี้ แต่ตอนนี้คือที่เราเจอนะครับเดี๋ยวผมจ่ายไฟเข้าดูนะครับ ไฟเขียวติดนะครับผมรีเลย์ทำงานนะครับ แต่ว่า มอสเฟตฝั่งนี้นะครับผมมันร้อนมากเลยนะครับ สวัสดีครับจากร้านเทพออโต้โมดิฟายนะครับผม วันนี้เราอยู่กับตัว Power Amp Power Blue นะครับรุ่น สามพัน วัตต์นะครับผม ตัวนี้นะครับ พี บี Click สามพัน ดี นะครับตัวนี้ของใหม่ก็ราคาหมื่นกว่าบาทนะครับผม ก็ราคา ก็ สมเหตุสมผลนะครับ ตัวนี้มาด้วยอาการนะครับ เห็นไหมครับชุดจ่ายไฟไหม้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาแกะดูว่าไหม้แค่ชุดจ่ายไฟหรือมีตัวไหนช็อตอีกนะครับผม เดี๋ยวจะมาจัดการกันนะครับขั้นแรกเดี๋ยวเราจะ ถอดตัวปริ้นตัวนี้นะครับออกมาก่อนนะครับผมเพื่อทำการตรวจเช็คนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับผม ผมก็ตัว แกะตัวแผ่นปริ้นออกมาแล้วนะครับผม ชุดจ่ายไฟไม่รอดแน่นอนครับผมดูจากสภาพการแล้ว นี่นะครับ ชุดจ่ายไฟนะครับดูหลังปริ้น หลังปริ้นนะครับมีรอยไหม้นะครับจุดนี้นะครับผม ฝั่งนี้ไปทั้งแถบนะครับผมฝั่งนี้แต่ไม่รู้ จะรอดหรือเปล่านะครับฝั่งนี้ เดี๋ยวต้อง ถอดออกมาเช็คดูครับผม ฝั่งนี้ได้ถอดตัวมอสเฟตฝั่งนี้ออกนะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ เพื่อเราจะได้วัดความถี่นะครับวัดเช็คดูว่า ชุดไดร์ตรงนี้นะครับผมไดร์ไดร์ชุดขยายนะครับโมดูลนี้นะครับผม ยังทำงานได้ปกติหรือยังได้ดีหรือเปล่านะครับยังปกติใช้งานได้หรือเปล่านั้น ก็ต้องแกะมาวัด ข้างนอกครับผมเพราะว่าว่าข้างในนี่ช็อตทั้งหมดแล้วนะครับ ถึงขั้นตอนนี้นะครับผมก็คือ มอสเฟตเราเช็คไปแล้วนะครับไม่รอดสักตัวนะครับ มอสเฟตวัดยังไงนะครับ ก็ วัดขาหนึ่งเทียบกับขา สามนะครับหรือขาสอง ก็ต้องไม่ขึ้นนะครับผมต้องเป็น infinity เห็นไหมฮะแต่ว่าตัวนี้คือไม่รอดนะครับผมอาการนี้นะครับ จะสลับขา จะสลับขากัน นะครับสลับสลับขากัน ก็ต้องไม่ขึ้นนะครับ คือขาหนึ่งต้อง ต้องไม่ขึ้นอ่ะ ถ้ามันดีนะครับผม แต่ถ้าไม่ดีก็คือมันจะขึ้นอย่างนี้แหละ นะครับ เนี่ยนะฮะให้ดู โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาวัดไฟ ที่มาเลี้ยงขาเกตนะครับ ตอนนี้คือจ่ายไฟเขาเรียบร้อยนะครับ แรงดันอยู่ที่ นี่นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับผม ขาเกต มันจะมีแรงดันประมาณ สามจุดห้า สามจุดหก นะครับผม โดยปกติแล้วนะครับ มาอย่างนี้โอเคนะครับ ฝั่งนี้ล่ะ ต้องเท่าๆกันนะครับผม อาจจะไม่เป๊ะคาดเคลื่อนกันประมาณ จุดศูนย์สอง ก็ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ไม่ใช่ว่า ตัวหนึ่งสาม ตัวหนึ่งห้าเนี่ย ผิดปกติหรือว่า ตัวหนึ่งไม่ออกเลยนะครับ ถ้าไม่ออกเลยก็เช็คตัว R ด้วยนะครับผม แต่ตัวนี้โชคดีไปนะครับผม ไม่มี บอร์ดไดเรายังใช้งานได้อยู่ ทีนี้ความถี่เท่าไหร่นะครับ ปกติแล้ว ความถี่อยู่ที่ สามสิบ เค เฮิรตซ์ นะครับ เล้งอยู่ที่ สิบแปดถึงสี่สิบห้า นะครับ ภาคจ่ายไฟนะครับผม อันนี้ก็ ลองไปเช็คดูนะครับ ว่าภาคจ่ายไฟ สมมุติ มีบอร์ด class D มาอย่างเงี้ยนะครับ ต้องเช็คความถี่ดูดีๆนะครับ เดี๋ยวจะตกม้าตายนะครับผม บางทีความถี่มันเพี้ยนขึ้นไปเป็น หนึ่งร้อย เค สองร้อย เค อย่างเงี้ย ไม่ได้นะครับผม MOSFET ไหม้แน่นอนนะครับผม โอเค เดี๋ยวจะใส่ MOSFET ตัวใหม่เข้าไปนะครับ จะมาดูว่า ภาคขยายฝั่งนี้ มันจะรอดไหมนะครับ ตอนนี้ผมใส่ MOSFET เข้าไปแล้วนะครับผม แต่เป็นใส่ เอ่อ ฝั่งละคู่นะครับผม คู่นี้ก็รับผิดชอบหม้อแปลงลูกนี้ คู่นี้ก็ลูกนี้นะครับ แต่ตอนนี้คือที่เราเจอนะครับ เดี๋ยวผมจ่ายไฟเข้าดูนะครับ ไฟเขียวติดนะครับผม รีเลย์ทำงานนะครับ แต่ว่า MOSFET ฝั่งนี้นะครับผม มันร้อนมากเลยนะครับ ดูสิครับ ตอนนั้นเราวัดได้ สามจุดหก นะฮะ เหลือแค่ หนึ่งจุดแปด ครึ่งต่อครึ่งเอง อันนี้ก็เท่ากันนะ เหมือนตัวมันดึงโหลดนะฮะ โดยใช้ผม ผมใช้หลอดไฟนะครับผมในการเป็น ตัว Protect นะครับ ถ้าเราต่อไฟตรงๆเลยนะครับ หนึ่งละอุปกรณ์ของเราเสียหาย ถ้ามีวงจร เอ่อ ทำงานไม่ปกตินะครับผม ถ้าระบบยังทำงานไม่ปกติ ตัวหลอดไฟนี้ก็ยังช่วยเราได้นะครับ เซฟอุปกรณ์นะครับผม ตอนนี้นะครับไฟนะครับผม อยู่ที่บวกลบสี่สิบนะครับ ออกมาแค่นิดเดียวเอง ตอนนี้คือมองว่าวงจรยังมีปัญหาอยู่นะครับ แต่เท่าที่เราวัดนะครับ ไฟมาเลี้ยงฝั่งนี้ เนี่ยนะครับ มอสเฟต ตัวภาคขยายนะครับ มันไม่ร้อนแสดงว่ามันปกตินะครับผม หรืออาจเป็นเพราะแรงดันไม่ถึงนะครับ เราก็เลยมาเช็คที่จุดนี้ด้วยนะครับ ไฟที่มาเลี้ยงออฟแอมนะครับ มันก็ยังไม่มีไฟออกมานะครับผม เนี่ยนะไม่มีไฟออกมาเลย ซึ่งไฟจุดนี้นะครับ จะมาจากตัวไดโอดพวกนี้นะครับผม เห็นไหมไดโอด สีตัวนี้ สีตัวนี้มาจากไหน มาจากหม้อแปลงชุดนี้ครับผม เป็นชุดหม้อแปลงไฟย่อยด้วย แล้วก็จ่ายไฟหลักให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับ มันเป็นเหมือนรอยไหม้นะครับ มาแรกๆนะครับผม เราคิดว่ามันไม่ไหม้นะ คิดว่าเกิดจาก ที่มอสเฟตมันไหม้ มันระเบิด แล้วก็เป็นคราบมาโดนตัวนี้ แต่ที่จริง น่าจะเป็นสาเหตุมาจากตัวหม้อแปลงช็อตนะครับ แล้วก็ ทำให้มอสเฟตพัง ฉะนั้นแล้ว งานนี้ไม่หมูแล้วครับผม ต้องพันพันหม้อแปลงใหม่นะครับสำหรับตัวนี้ ต้องพันใหม่ซะแล้ว งั้นรออะไรครับผม แกะแกะมาดูกันเลยนะครับ พันกี่รอบ ขนาด เส้นเท่าไหร่ ทองแดงกี่เส้นนะครับ ก็ตามจำนวนที่ ของเขาทำมาเลยนะครับผม ครับผมตอนนี้คือผมพันหม้อแปลงใหม่เข้าไปแล้วนะครับผม เนี่ยนะครับแกนเทลอยตัวนี้นะครับผม สรุปคือขดไหม้จริงๆครับผม ขดช็อตนะครับ ขดขาออกนะครับผม อันนี้พันใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะยัดประกอบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะมาเทสดูว่าหลังจากที่เรา พันหม้อแปลงใหม่เข้าไปแล้ว อาการที่เฟสร้อนนะครับ แล้วก็เครื่องไม่ทำงานเนี่ยจะหายหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม นี่นะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ยัดหม้อแปลงเข้าแล้วนะครับ นี่นะครับ ใส่ครบทุกรูแล้ว ทีนี้ก็เหลือจะมาเทสนะครับผม มัดใหญ่ไฟแรงเหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวนี้ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยว จ่ายไฟเข้านะครับ บวกบวกลบลบนะครับผม อันนี้ก็เป็นสายรีโมท ปึ๊บ ไฟเขียวติดรีเลย์ทำงานครับผม นี่นะไฟเขียวติดแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่ชัดเจนเดี๋ยววัดไฟให้ดูดีกว่า มอสเฟตนะครับต้องไม่ร้อนนะครับผมมอสเฟตภาคจ่ายไฟตอนนี้เราใส่แค่ ข้างละคู่นะครับผม ก็ใส่แค่สี่ตัวทีนี้ ต้องมาวัดนะครับแรงดัน ที่ค่อมขาเกตนะครับผม นะฮะ อันนี้ สองจุดเก้า นะครับแรงดันแบตเตอรี่เราอยู่ที่ เก้าโวลต์นะครับไฟตกมากเลย <laughs> แบตเตอรี่ยังไม่ได้ชาร์จนะฮะไม่เป็นไรขอแค่ ชุดไฟชุดนี้ ไม่มีปัญหาเพราะว่าก่อนหน้าเราคือ ต่อปุ๊บ ไฟเหลือแค่นิดเดียวนะครับไฟมันเลี้ยงขาเกตนิดเดียวแล้วก็มอสเฟตฝั่ง ฝั่งเนี้ยร้อนมากนะครับเราเลยทำการพันหม้อแปลงใหม่นะครับผม ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็ควรจะได้เท่ากันนะครับผม สองจุดเก้า เหมือนกัน ทีนี้ฝั่งจ่ายฝั่งขยายนะครับผม ฝั่งขยายถ้าไฟตกไม่แน่ใจว่า อ๋อทำงานครับผม ที่แรงดันเก้าโวลต์ก็ยังทำงานนะครับตัวนี้ นี่ครับ ความถี่อยู่ที่เท่าไหร่ ต้องดูความถี่ด้วยนะครับ ความถี่อยู่ที่หนึ่งร้อยสามกิโลเฮิรตซ์นะครับผม ทั้งสองฝั่ง ต้องเท่ากันนะครับ นี่นะครับ โอเคถือว่าสำเร็จครับตัวนี้ โอเคครับสำหรับเครื่องนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยครับสวัสดีครับ